เด้อครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่น้ำตกคลองลานนะครับ ในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้จะมีงานวิ่งการกุศลนะครับ ของน้ำตกคลองลานครบรอบ สี่สิบ ปี ในปีนี้ก็จะแตกต่างจากปีที่แล้ว นิดนึงนิดนึง เดี๋ยวรายละเอียดเนี่ย เดี๋ยวจะให้คนข้างๆผมเนี่ย เป็นคนอธิบายนะครับพี่ ไม่ทราบพี่ชื่ออะไรครับผม
สวัสดีครับผมสมัครศรีลำเภาครับเป็นเจ้าหน้าที่ นันทนาการและสื่อความหมาย ของอุทยานแห่งชาติคลองลานนะครับก็ มีส่วนที่จะประชาสัมพันธ์กิจกรรมนี้นะครับก็เนื่องจากอุทยานแห่งชาติคลองลานเนี่ย มีอายุครบ สี่สิบ ปีในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนะครับซึ่งทางอุทยานก็จะจัดกิจกรรม ทำบุญนะครับแล้วก็เผอิญว่าปีนี้ ทาง ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยก็มี ส่วนร่วมในเรื่องของการจัดกิจกรรมวิ่งเทรลด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ปีนี้ก็จะเป็นปีที่มีกิจกรรมที่มีทั้งวิ่งนะครับแล้วก็มีการทำบุญอุทยานด้วยนะครับซึ่ง กิจกรรมวิ่งเทรลเนี่ยนะครับปีนี้ก็จะแบ่งเป็น สองรูทนะครับเป็นรูทระยะยาวขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับก็ประมาณ หกจุดสี่ กิโลเมตรนะครับซึ่งก็จะเป็น กลุ่มที่จะต้องวิ่งขึ้นกิ่วงวงช้างนะซึ่งปีที่แล้วก็วิ่งขึ้นกิ่วงวงช้างแต่ว่าระยะทางจะสั้นหน่อยปีนี้ระยะทางจะยืดขึ้นมาหน่อยนะครับเป็น หกจุดสี่ กิโลเมตรนะครับขึ้นกิ่วงวงช้างแต่ว่า ก็รับจำนวนจำกัดนะครับรับจำนวนจำกัด ซึ่งขึ้นกิ่วงวงช้างเนี่ยรับ สองร้อย คนนะครับไม่เกินสองร้อยท่าน ส่วน วิ่ง ไม่ต้องขึ้นกิ่วงวงช้างเนี่ยรับอยู่ที่ไม่เกินสามร้อยท่านนะครับซึ่งเป้าหมายก็คงไม่เกินห้าร้อยท่านนะครับ ในการมาวิ่งในครั้งนี้นะครับการสมัครไม่ต้องเสียเงินค่าสมัครนะครับแต่ว่าถ้าหากต้องการได้เสื้อก็ต้อง เอ่อเสีย ค่าเสื้อสองร้อยห้าสิบ
แล้วแล้วปีนี้จะพิเศษกับปีที่แล้วคือว่าเราได้เหรียญถูกต้องไหมครับพี่
อ่า ใช่ทุกคนที่วิ่งเข้าเส้นชัยนะครับจะได้รับเหรียญทุกคน
แล้วมันจะมีพิเศษตรงที่ว่ากิ่วงวงช้างเนี่ยรับจำนวนจำกัดถูกต้องไหมครับ
จำกัดด้วยจำกัดด้วยนะไม่เกินสองร้อยท่าน
ครับ
ครับ
ซึ่งคราวที่แล้วเราวิ่งกันเนาะกิ่วกิ่วงวงช้างถูกไหม
ว่าใช่ ครั้งที่แล้วนี่สามร้อยท่าน
ครับ
นะขึ้นกิ่วสามร้อย เอ่อมันก็อาจจะขลุกขลักนิดนึงก็เลยปีนี้อาจจะ
ครับเพราะว่าทางมันแคบจริงๆเพราะกิ่วเนี่ย
ใช่ทางมันแคบ ฮะ
ในศัพท์ของทางเราเนี่ยมันคือสันเขาเล็กๆใช่
สันเขาแคบๆสันเขาแคบๆนะไม่เกินหนึ่งเมตรอะสันเขานะก็เลยปีนี้ก็จำกัดจำนวนที่จะขึ้นกิ่วช้าง
ครับ คือปีนี้การกีฬาแห่งประเทศไทยเข้ามาร่วมด้วยนะฮะ
อ่าเข้ามาเข้ามาร่วมด้วยนะครับ
คือถึงบอกว่าให้ความสำคัญกับตรงนี้
ครับ
คือเรียกง่ายๆว่างานแบบนี้เขาเรียกงานวิ่งเทรลนะฮะ
ครับวิ่งเทรล
แต่จะให้จะระยะจะสั้นนิดนึงแค่นั้นเอง
อ่า ครับ
ปีนี้ปีนี้กี่กี่กี่กิโลครับ
หก หกจุดสี่ กิโลเมตรนะครับอ่าเยอะเยอะกว่าเยอะกว่าคราวที่แล้วครับ
ก็เยอะกว่าที่คราวที่แล้ว ก็ไปเพิ่มตรงส่วนไหนครับพี่
เอ่อปีนี้ก็จะมีนอก ก็จะเริ่มจากหน้าน้ำตก
เหมือนเดิม
นะเริ่มจากหน้าน้ำตกเหมือนเดิมนะครับวิ่งออกไปแล้วก็
เราไปเพิ่มตรงไหนเอ่ย
ขึ้นกิ่วงวงช้างลงจากกิ่วงวงช้างก็จะวิ่งไปเข้าเอ่อเส้นทางผ่านหมู่บ้านหมู่สิบแปดบ้านกะเหรี่ยงน้ำตกนะหน้าผ่านวนารีรีสอร์ท
ครับ คือคือผ่านกระเหลี่ยงน้ำตกเยอะกว่าเก่าถูกไหม
อ่าใช่ครับผ่านวนารีรีสอร์ทไป
แล้วแล้วทีนี้
แล้วก็เข้าไปที่สำนักวิปัสสนา
จุดเข้าเส้นเนี่ยเราจะต้องวิ่งลงน้ำตกถูกไหม
อ่าจุด อ่าใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็ขึ้นกลับมาอีกทีนะครับ
เอ่อเรา
ไม่ใช่ว่าคุณวิ่งถึงปุ๊บไม่ลงน้ำตกแล้วเข้าเนี่ยผิดนะครับ
อ่าต้องเข้าน้ำตก
ถือถือว่าไม่ครบนะฮะ
ครับ แล้วก็จะมีจุด checkpoint อยู่หลายจุดด้วยกันเนาะ
ครับ ก็คือของเราไม่มี shift time เนาะ
อ่าครับ
จะใช้กับเจ้าหน้าที่เป็นหลักนะครับ
ใช่เจ้าหน้าที่เป็นหลักแล้วก็
คือต้องเข้าใจว่าที่เนี่ยงบประมาณอาจจะน้อยไม่มี
ครับ
shift time เหมือนที่เอ่อ elite ทุกใจเขาใช้กันนะฮะ
อ่า
ก็คือต้องเข้าใจว่าทุกคนต้องซื่อสัตย์ในตนเองนะครับ
ครับ
ก็จะติดตามตรงนี้ ที่ที่พี่ ประชาสัมพันธ์ด้วยได้ในเพจแล้วก็อะไรสมัครวิ่งในเพจได้นะฮะ
อ่า อ่า ครับได้เลยได้เลยนะครับเข้าไปในเพจอุทยานเข้าไปในเพจอุทยานช่วงนี้น่าจะลงไว้ในเพจอุทยานแล้วนะครับ
ก็เป็นเพจอะไรครับ ครับเนี่ยเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวให้พี่เขาโชว์หน่อยครับมันจะเป็นเพจนี้นะฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อ่าเพจคลองลาน Trail Running นะครับวันอาทิตย์ที่ยี่สิบห้าธันวาสองห้าหกห้านะครับสมัครวิ่งฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับนี่มันจะมีสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้นะฮะเนี่ยถ้าใครแคปหน้าจอผมตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็สแกนเข้าไปก็ได้เช่นกันนะครับ หรือก็ตามงานวิ่งเขาจะแชร์ไว้ให้นะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปอีกจุดหนึ่งในส่วนของที่คนที่มาที่นี่ในวันที่จะวิ่งเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับที่พักเดี๋ยวผมจะพาไปเกี่ยวกับที่พักเรื่องสมัครตอนนี้ก็ถือว่าเคลียร์ไประบบหนึ่งแล้วนะครับระดับหนึ่งแล้วตัวผมเองผมยังไม่ทำอะไรเลยนะเดี๋ยวผมก็จะทำกับพี่ตรงนี้แหละว่าสมัครแล้วก็จะเอาเหรียญเอาเสื้อนะแล้วส่วนว่าที่พักเดี๋ยวผมไปจัดการแล้วก็จะโชว์ในอีกคลิปหนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันรอบหน้าผมปีเตอร์เรไรเดอร์ครับ
เออ นอกจากนอกจากสมัครวิ่งฟรีแล้วนะก็ยังมีอาหารน้ำฟรีนะอาหารเครื่องดื่มฟรีครับ
เราเรามีทำบุญชมครบสี่สิบปีด้วยนะฮะอยากให้อยู่ร่วมกันนะฮะ
ครับ ครับ
ตอน
ครับ
ตอนตอนที่ว่าจบจากวิ่งเนาะ
จบจากวิ่งแล้วมีทำบุญทำบุญต่อบริเวณนี้เลยนะครับ
ใช่ ใช่ ก็จะได้เจอกับผู้หลักผู้ใหญ่ของเมืองกำแพงเพชรที่เป็นผู้ว่าที่คนใหม่มาด้วยนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ของการกีฬาแห่งประเทศไทย
ครับ
งานนี้สื่อต่างๆมาเยอะมากโดยที่เพราะ สำคัญสุดนะอันนี้สำคัญสุดช่องเลไรเดอร์ถ่ายทอดการวิ่งโดยตัวเลไรเดอร์ลงไปด้วยครับ ตรงนี้สำคัญสำคัญตรงนี้ครับเออเพราะคุณจะได้เห็นบรรยากาศเลยว่าเขาจะไปโดนแซงกันตอนไหนผมเนี่ยจะโดนแซงตอนไหน <laughs> ไอตอนออกตัวปีที่แล้วผมขึ้นกิ่วคนแรก ผมจะรักษาตรงนั้นให้ได้ผมวันนี้เที่ยวนี้ผมจะมาป้องกันอันดับห้าของผมให้ได้ ไม่รู้นักวิ่งทั่วประเทศเขาจะมากันขนาดไหนเราก็ไม่รู้เนาะแต่ผมได้เปรียบคือตรงที่ว่าเราเจ้าถิ่นใช่ไหมพี่
ใช่
เรามีเวลาซ้อมอีกนิดนึงนะจากวันนี้วันนี้วันที่อะไรวันที่เจ็ด ก็
วันนี้วันที่เจ็ดแล้วก็เห่ลืออีกสิบกว่าวันเองไม่ถึงยี่สิบวัน
ใช ใช่ ผมไม่ได้ซ้อมเลย เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวรู้เรื่อง